สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นชุดเดรสกันนะคะ จะเป็นชุดเดรสสายเดี่ยวเข้ารูป ซึ่งใช้เสื้อแพทเทิร์นมาตรฐานในการทำนะคะ ใครที่ยังไม่มีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐาน จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็มาใส่เกล็ดเอานะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมานะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่เกล็ดหน้าหลังนะคะ จากเส้นเอววัดเป็นความยาวของชุดเดรส สี่สิบห้าเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ ชุดเดรสสายเดี่ยวชุดนี้รอบอกจะบวกหก หารสี่บวกหนึ่งนะคะ สมมุติว่ารอบอกแปดสิบหก แล้วก็ให้บวกเผื่อหลวมหกเซนติเมตร หารด้วยสี่แล้วก็บวกหนึ่งจะทำชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่เซนติเมตรก็วัดออกไปนะคะ ในส่วนของรอบเอวกำหนดที่เจ็ดสิบสองเซนติเมตรบวกเผื่อหลวมสามเซนติเมตร หารด้วยสี่ บวกเกล็ดสามเซนติเมตรแล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะเท่ากับ จากจุดนี้นะคะก็วัดออกไป ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ส่วนรอบสะโพกสมมุติที่ เก้าสิบหก บวกเผื่อหลวมสี่เซนติเมตรหารด้วยสี่บวกหนึ่งก็จะเท่ากับ ยี่สิบหก จากจุดนี้ก็วัดออกไปเป็นเส้นสะโพก ยี่สิบหกเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ ต่อไปก็มาทำเกล็ดกันค่ะ จากเส้นเอว ครึ่งหนึ่งของอกห่างก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า หรือว่า แปดเซนติเมตรนะคะ สมมุติว่าครึ่งหนึ่งของเกล็ดห่างก็ได้ แปดเซนติเมตร เกล็ด สามเซนติเมตร แล้วก็ส่วนเส้นอกให้วัดลง สองเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เกล็ดล่าง สิบสามเซนติเมตร ให้เก็บชายนะคะ สองเซนติเมตร สอบนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็จากสุดสะโพก ตีเส้นลงไปเลยค่ะ ส่วนของสะโพกก็โค้งเส้นให้กลืนกันได้สวยงามค่ะ ใต้รักแร้ให้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เส้นบ่าให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกด้านละ หนึ่งเซนติเมตร กับจุดนี้ก็จะเป็นสายไหล่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของยอดอก ก็ตีเส้นลงมานะคะ เส้นจะขนานกัน ทำสายเดี่ยว สองเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็โค้งนะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ใหม่ค่ะ จากจุดบ่าหน้า จากจุดอกวัดขึ้น สองเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งจุดนี้ถ้าใครต้องการให้กระชับนิดหนึ่ง เก็บก็ได้นะคะ สักเกือบเกือบหนึ่งเซนติเมตรในจุดนี้นะคะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบนะคะ ตามยาวผ้าเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ทำสาบ สามเซนติเมตร ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังจากเส้นเอว ก็ให้วัดเป็นความยาว เท่ากับ สี่สิบห้าเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ รอบอก รอบเอว รอบสะโพก บวกลบคูณหารได้เท่าไหร่ก็ให้ลบหนึ่งนะคะ รอบอกเมื่อบวกลบคูณหารก็ลบหนึ่งอย่าเท่ากับ ยี่สิบสองเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของรอบเอว ลบหนึ่งก็จะเหลือ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ส่วนของรอบสะโพกเมื่อลบหนึ่งก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตีเส้นใหม่ค่ะ ต่อไปก็มาทำสายเดี่ยวกันนะคะ ตะเข็บไหล่ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกด้านละ หนึ่งเซนติเมตร ในส่วนของใต้รักแร้ก็วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า ก็ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนนะคะ แล้วก็มาทำเกล็ดกันนะคะ จากเส้นเอวก็วัดเข้า เจ็ดเซนติเมตร เกล็ด สามเซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนปลายเกล็ด ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ซึ่งปลายเกล็ดก็จะเชื่อมกับจุดนี้นะคะ เกล็ดยาว สิบสามเซนติเมตร แล้วก็เก็บชายชุดเดรสสองเซนติเมตร จากเส้นสะโพกก็ตีเส้นลงไปค่ะ จุดนี้ก็จุดสะโพกก็โค้งเส้นให้สวยงามค่ะ ให้เส้นกลืนกัน แล้วก็ทำสาบสามเซนติเมตร จากจุดนี้ให้เก็บหนึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนความยาวของสายเดี่ยว ชิ้นหน้าชิ้นหลังรวมกันนะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางผ้าเป็นสันทบ ชิ้นหลังก็วางผ้าสองชิ้นเพราะว่าใส่ซิปทางด้านหลัง ผ่าชายกระโปรงสิบเซนติเมตร เพื่อเย็บโดยรอบ ชุดเดรสชุดนี้ใช้ผ้าประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งเป็นผ้าหน้ากว้างสี่สิบหกนิ้วนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ